วิ่งไหมเนี่ยฮะ เอากูตายเลยวะเนี่ยฮะ <laughs> อ่า ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Bank S Game Channel นะ แล้วก็มาอยู่ โอ้โห สภาพเกมนี้ อ๋อ เรามาเล่นเกมแนวผีกันบ้างดีกว่านะ ก็เป็นเกมที่ เอ่อ ผมได้เล่นแม่งไม่ผ่านสักคืนเลยนะ กูนั่งเล่นแม่งยังไม่ผ่านเลย มาใส่ ให้กูน่าจะออกบ้านมั้ง แต่กูพยายามแล้ว กูยังอยู่ที่ห้องเหมือนเดิมเลยนะ <laughs> เราต้องสูดโป้ยเสียงนิดนึงนะ เพื่อทำความ เอาเอาเอาหน้าจอกู เออ อ้อ กด จุดสีเขียวเพื่อทำการเดิน โอเค เกมนี้ก็ไม่ใช่เนี่ย Open World นะ โอเค สามารถซ่อนได้นะเกมนี้ก็นี่เดินตามไป โอ้ย frame rate แม่งตกเลย แล้วก็ โอ้ มีเสียงอะไรวะ
Said the Smith Corona typewriter to the stranger.
โอเค
R L.
กดที่คอม
I mean, I'm a writer.
อ๋อ ก็มีรูปไอ้ห่านี้ขึ้นนะ หน้าเหมือนปีเตอร์แพนเลย <laughs> ยังไม่ใช่แล้ว
R L. Stine, a writer.
ปีเตอร์ปักเกอร์ป่ะ ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ก็สำหรับใครที่มาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเราจะได้ทำคลิปกันต่อไป แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆมานะ ก็โอเค อะไรเนี่ย ให้กูทำอะไรเนี่ย ให้กูไปนู่นเหรอ
The drawer. I...
ไม่ใช่ ให้กูทำอะไร อ๋อ ลิ้นชัก เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ เก็บมาแล้ว แล้วก็กดตรงคอมนี้ โอเค เดี๋ยวไอ้สัส
Oh my goodness. Phew. Wow, much better. Okay, listen.
เชี่ยอะไร เฮ้ยอะไร เฮ้ย กูเดินไม่ได้
Hide, quickly, under the desk.
อะไรอุ้ย ซ่อน ซ่อน อ๋อ สามารถซ่อนได้นี่ครับ ก็แอบได้นะ เฮ้ย ทำไมประตูบ้านเปิด ชิบมาแล้ว โอ้ย โอ้ ดูท่าวิ่งแม่ง ไม่เห็นกูจริงเหรอวะนั่นน่ะ
The books. The goosebumps.
ไม่เห็นกูจริงๆเหรอวะ
Just one won't do.
เฮ้ย
Always
เปิดประตูให้กูทำไมเนี่ย ฮะ กูไม่โอเคเลย โอ้ย บายบาย เจอกันนะ ปิดประตูให้กูด้วย เออ
Slappy. Please.
อ่า
I... You have got
เป็นแล้ว
First, I need you to
<laughs>
It's called Night of the Living Dummy.
กูเก็บโน้ตมาแล้ว ก็
Is something's wrong.
อะไรอะ ให้ทำอะไรอะ
Pages. Maybe they're over there by the fireplace.
เดี๋ยวสิ กูยังไม่เข้าใจเลย ปุ่มไปไหนหมดวะเนี่ย กดดันแล้วนะ เอาไอ้กระดาษนี้ปะวะ นี่นี่นี่เออ
You will need two more pages.
โอเค เอาเฮียอะไร
Somewhere inside this house.
อีกอะ
You need to keep
เดี๋ยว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 
It's behind the blue books by the door.
เดี๋ยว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 แล้วกูจะซ่อนไหน
Turning on the
นี่เออนี่นี่นี่
light switch is next to the door.
Do you mean เชี่ยเอาโอ้ย นี่เปิดไฟ โอเค อะไรโอ้หนังสือกดได้เอ้าเช็ดโคกกดทำไม ซ่อนซ่อนไอ้แบงค์ซ่อน เฮ็ดเฮียเฮ้ยแล้วกดทำเฮียอะไรเงี้ย เอาเวรกรรมเฮีย เออ ใช่ให้กูทำอะไรอ่ะ เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูอ่ะมันให้กูเปิดประตูกูก็เปิดตามอ่ะ เชี่ยให้กูทำอะไรเนี่ยให้กูทำอะไรเนี่ย ให้กูเอาตุ๊กตา เอาเฮ้ย ให้กูซ่อนดิ เฮ้ย เอาชิปกดผิดเฉย เชียแล้ว มือสั่นแล้ว กูไม่อยู่ละไอ้สัตว์ หา หาทาง ไม่ อะไรอ่ะมันบอกให้ทำอะไร บอกให้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับก็อ่ะกูกูลื้อแม่งละ กูลื้อ อ๋อนี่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  ให้หานี่ โอเค
Great. Now just gather up the rest of the pages. I don't want to scare you, but if you see or hear anything strange,
โอ้กูมีแมปแล้ว ปิด ปิด เฮ้ยกู
hide.
ซ่อนได้ไหมซ่อนซ่อนซ่อนเออ เออ เดี๋ยวลองป่วนดิ เอ้ยป่วนเว้ยเรียกผีเว้ย มาออกมาจัด นี่ ป่วนป่วน มันจะมาไหม ไม่มาด้วย ดู คือกูต้องหาทางเอ้ยเชี่ย ประตูเปิดใครเปิดให้กู
That's a graveyard ghoul.
โอ้พ่อมึง
Slow,
เชี่ยมาเก็บหนังสือนะ
not just
กูมองกูออกไปได้ไหมนะไม่อยาก ออกเลยสัตว์
If he traps you, try and hide.
ส้นตีน กูต้องหาอีกกระดาษครบอีกสองอันกูถึงจะเปิดแล้วก็มัน กูถึงจะเสร็จสิ้นภารกิจนะ ปิดประตูให้กูด้วย เอ้ย เป็นคนที่มีมารยาทนะ เป็นผีที่มี บุคติเรียบร้อยนะ แล้วก็ โอเค โอเค แล้วกูจะเปิดประตูนะ โอเคสัตว์ เพิ่งออก รีบเข้าไปสิ รีบเข้าไป ซ่อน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  ต้องปิดประตูด้วยปะเนี่ย ฮะ เอ้าแล้วกูทำเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย มันไม่มีอะไรด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็กูก็เป็นเวรกรรมของกูแล้วว่ากูจะออกไปคิด เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ ออกไปนะ เราก็จะ น่าจะเจอผู้หญิง เพราะอีอีเตียมน่าจะวิ่งไปไหน น่าจะวิ่งไปชั้นล่างมั้ง แต่มันมีหมาป่าอยู่ดิ ประเด็นผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ แต่ผู้หญิงผมรู้ว่ามันอยู่แถวนี้ชัวร์นะ กูกดดูแมปสิ โอ้โห แล้วแมปกู เฮ้ย เชี่ย อะไรวะ ไม่โอเคเลยอะ โอเค โอเค อ๋อ ชิดโคกกู เดี๋ยวผมขอตั้งหลักที่ห้องเดิมก่อน อันนี้จะเป็นทางลงบันไดไปเลยนะ โอ้ยเชี่ยมันกดดันจริงอะถ้ามาเล่นจริงๆลองมาเล่นดูนะ อันนี้เป็น home map นะก็ โอ้โห ให้กูวิ่งไปเนี่ยนะ ให้กูวิ่ง เออได้รูปที่มันเป็นเหมือนคนใส่หมวกฟ้านี่มันเป็นรูปอะไรของมันวะ เป็นรูปอะไรวะ ให้กู กูต้องไปใช่ไหม เช็ดเช็ดโคกเช็ดโคก เช็ดโคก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 ซ่อนดิ โอ้ยกดดันสัส แล้วมึงเห็นกูไหมน่ะ แล้วเขาปิดประตูให้ด้วยนะ เฮ้ยแล้วแล้ว โอ้โห กะไม่ให้ออกเลยอะ โอ้โหยังจะมาด้วยมึง เฮียผู้หญิงอะเกลียดสุดๆเลย กูรู้มันเป็นผู้หญิงนะ ไหนอยากเห็นหน้ามึงจัง มาไอ้สัตว์แน่กูแกล้งกูแกล้ง แกล้งผี บรมโคตรแกล้งผีโอ้โหเชี่ย ใกล้เกินไปวะน้องใกล้เกินไปเปล่า ออกไป อืมเชี่ยมันเริ่มวิ่ง ละ
It's probably in the master bedroom.
เอาไงดีครับคุณผู้ชม โอ้ โอ้ กูดมยาดมก่อนไอสัตว์อาการกำเริบ โอ้ย สัตว์สุด โล่งโล่งขึ้นมาเลยนะแล้วก็ ดูเหมือนว่ามึงคงจะไปแล้วใช่ไหม มาเราจะใช้วิธีเถื่อนๆนะ การ ให้คือคือคือการให้กูเข้าไปในห้องนี้ เข้าไปเพื่ออุ้ยสัตว์คนแคะ เช็ดคก ปิดประตูซ่อนชุบนะเราเข้ามาในห้องนอนได้แล้วนะ และจุดที่เราอยู่นั่นก็คือ เอ่ออ๋อเรามาไอห้องไอคนแคะไอ้นี่แหละ นะ อันนี้จะไอห้องโถงนี่มันก็จะเป็นห้องห้องสมุดที่เอาออกมานะ ก็ไอสัตว์ให้กูเข้ามาทำอะไรเนี่ย มาเจอคนแคะเหรอแค่นี้เหรอ เฮ้ยคนแคะ เฮ็ด อ๋อมันมีกระดาษนี่เอง มันจะมาปะวะ ฮะ หืมกว้างเหี้ย เอาก่อนเอาก่อน เก็บสิอือหือซ่อนซ่อน เอ้ยเช็ด อีกอีกหนึ่งหน้ากูก็รอดแล้วมา โอ้กูต้องโอ้ไกลเลยนะเนี่ยไอ้สัสไกลเลยนะเนี่ย เฮ้ยกดดัน ซ่อนซ่อนซ่อนหาที่ซ่อนหา
Attack of the Graveyard Ghouls. Anything that crawled out of that book will be
อุ้ยเอาละจุยจุยจุยเอาละจุยเช็ดเช็ด กูต้องผ่านให้ได้ เชื่ออะไร เชื่ออะไร ผมได้ยินเสียง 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 ไอ้เชี่ยเราซ่อนอยู่ในตู้มันแบบ ไม่รู้ เปลี่ยนทิศทางซ่อน เราได้มาสองใบแล้ว ตอนนี้ กูยกไหล่ขึ้นแล้ว ยกไหล่สูง เชี่ย ซ่อนนู่นดีกว่า ซ่อนนู่น ซ่อนนู่น ไม่อยู่แล้วมั้ง ออกไป ปิดประตูซะ นะ อ่าเฮ้ย
Huh?
เย็ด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 ซ่อนซ่อนซ่อนนู่นซ่อนนู่นซ่อนนู่น กระดาษสุดท้าย
You've completed the book.
โอเค
Now find Slappy and open the book on him.
ได้ครบมาแล้วสามใบ ไอ้สัตว์ ซ่อนนี่ชื่อ กูได้มาแล้ว ไปไหนของกูเนี่ย โอ้ กูเดินไปทีละก้าวทีละก้าวทีละ
Don't go downstairs yet. It's too dangerous.
เดี๋ยวกลับไปห้องเดิมก่อนนะ ผมต้องกลับไปห้องเดิมก่อนนะ เพราะว่าอาจจะ มี
Just make sure the lights are on when you go after Slappy.
เย็ดเย็ดเย็ดกูเจอแล้ว กูเจอแล้ว กูเจอมาแล้ว เช็ดกูเจอมาแล้ว มันมาเฝ้าแล้ว มันกลับมาห้องแล้ว ช่วยเอาละช่วย เชื่อให้กูไปหามันเหรอ หรือไง เดี๋ยวดูแมปก่อนนะ มันไม่บอกด้วยให้ผมทำอะไรอ่ะ กลับไปหาแม่งไหมสัตว์กลัวเหี้ยอะไร มา แม่งหมุนหัวร้อยสามสิบองศาแล้วตอนนี้ แม่งหาใหญ่เลย เอ้ย ตกใจ เฮ้ย คือ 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 โอ้โห
I don't want to scare you, but if you see or hear anything strange,
เดี๋ยวผมออกเกมก่อนนะ ไอ้สัสเอ้ยกูได้มาสองใบแล้ว อ้าว เหี้ยอะไรเนี่ย อ้าว ขอโทษครับ ขอโทษครับ เป็นคลิป มันเป็นโฆษณาที่ เอ่อ ไม่น่าดูจริงๆไงนะ ก็ เฮ้ย เยส กูเปิด อ่า ก็คือหนึ่งนี่มันอันตรายนะ ก็ ไอโฆษณานี้ ไอโฆษณาเมื่อกี้นี้ก็ปล่อยแม่งทิ้งไปนะ มันเป็นแค่ภาพโฆษณานะ เราก็อย่าไปสนใจมันมาก ก็ โอ้โห ไอ้เหี้ยเนี่ย ตั้งค่า อ๋อ อันมันจะมีแบบสามโหมดนะ เวลา มันจะมีปรับ ปรับการเล่นแบบสามโหมด คือ โหมดแรกเป็นแบบเดินเองเลยนะ เราเดินไปไหนก็ได้นะ โหมดสองคือ แบบจิ้มเหมือนเมื่อกี้นะ ที่เราเล่นอะ เป็นเท้า เป็นเท้า โหมดสามคือ วี อาร์ นะ วี อาร์ นี่แบบ น่ากลัวจริง เราก็ลองเล่นโหมดหนึ่งดูก่อนนะ มันน่าสนใจ เผื่อมันน่าสนใจ เห็นนะ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้กูนึกว่าแม่งไม่เจอกูแล้ว เกือบโยนโทรศัพท์ทิ้งอ่ะ อ้าว วางไง
I don't want to scare you, but if you see or hear anything strange, hide.
เฮ้ย ทำไมขยับเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ ฮะ เฮ้ย
That's a graveyard ghoul. Slow,
เช็ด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 ซ่อนซ่อน
not too smart. Keep a little ahead of her.
อยู่ไหนวะ
Traps you, try and hide.
โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่น่าปรับเลยแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคิดออกอะกูกลับไปปรับเหมือนเดิมแหละนะเชื่อโหมดนี้นะว่ามันจะขยับเองตรงนี้นั่นมันก็เดินได้มันก็เหมือนเล่นแบบการเล่นแบบที่สองอะคือจิ้มจิ้มไปเออกูว่าเล่นกันแบบแบบเล่นกันที่สองดีกว่าอีกนะ <laughs> กูไม่ผ่านชัวร์เลยค่ะเอ้ยก็เราก็ต้องเลิก live stream สดกันนะเพราะว่าผมกดดันนะผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมผีมากเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องเล่นนะหาเกมที่มันน่ากลัวน่ากลัวเล่นกันหน่อยนะมันจะได้มีอารมณ์ใส่กับเกมนู่นนี่นั่นนะจะได้กดดันโคตรๆนะเล่น จี ที เอ มันก็กดดันนะกดดันที่ว่าภารกิจนะครับก็สำหรับพรุ่งนี้เราน่าจะ live stream สด Grand Theft Auto สามนะหรือ จี ที เอ สามก็อ่าสำหรับ live stream สดนี้ก็ต้องจบกันไปด้วยดีนะก็ใครที่มาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามาอ่าทำสร้างผลงานกันต่อไปด้วยนะแล้วก็รู้ไหมทำไมผมผมถึงพิมพ์ว่าเน็ตไม่พอต้องมานั่งกดดันอีกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเน็ตเดี๋ยวนี้กองเน็ตมันกากแล้วครับเราต้องเปลี่ยนนะก็เป็นอะไรที่ดีนะแต่เน็ตแม่งกากนะตอนนี้นะตอนนี้เน็ตแม่งกากก็กลัวเน็ตหลุดนะกดดันเรื่องเน็ตไม่พอแม่งกดดันเกมเฮี้ยนี่อีกโอ้ยก็สำหรับ live stream นี้ก็ต้องจบกันไปด้วยดีนะก็อย่าลืมไปถูกใจและติดตามในช่อง Fanpage ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะก็ลาละอ่ะเจอกัน จี ที เอ สามนะโอเคโอเค